วันนี้ นั่งนั่งนอนนอน ดูซีรีส์
Wow.
เล่นเกมเฮเดเคียมันเข้าไป ครึ่งวันผ่านไป ตอนนี้ออกเดินทางอิ่มแล้ว มีนัด นัดกับใคร ประเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้า ว้าว เอาอีกแล้ว เจอหน้ากันทีไรก็ส้มตำชวนกันกินแต่ส้มตำ
มาตั้ง
สองแม่ลูก
อร่อยอร่อย ลำขนาดเจ้าลำจะเบอร์จะเบอร์ กินลาบโคเลยเจ้า อืม